ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน เข้าสู่การรายงานผลการปฏิบัติงานการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้มของครูผู้ช่วย ข้าพเจ้า นางสาวจิรภัทร พรหมโสฬส เข้ารับการประเมินครั้งที่ 1 บรรจุเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ณ โรงเรียนวัดโพธิ์เมืองสามัคคี ตำบลตูม อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ข้าพเจ้าจบการศึกษาระดับปริญญาตรี ในสาขาวิชาจิตวิทยาการปรึกษาและการแนะแนวภาษาไทย คณะครุศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ประวัติการทำงานตั้งแต่เริ่มปฏิบัติงานจนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูเป็นระยะเวลา 1 ปี และปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งครูอัตราจ้าง เป็นระยะเวลา 1 ปี 6 เดือน ณ โรงเรียนสุรธรรมพิทักษ์ ปัจจุบันรับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และ 2 ณ โรงเรียนวัดโพธิ์เมืองสามัคคี งานที่ได้รับมอบหมายและหน้าที่พิเศษ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่การสอนประจำกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ณ โรงเรียนวัดโพธิ์เมืองสามัคคี โดยถือเอาหลักจรรยาบรรณวิชาชีพครูมาปฏิบัติต่อศิษย์ โดยให้คำปรึกษาแก่นักเรียนโดยเท่าเทียมกัน เมื่อนักเรียนมีปัญหาในด้านการเรียน นักเรียนสามารถขอคำแนะนำได้ตลอดเวลา มีความรับผิดชอบต่อการสอน สอนนักเรียนให้มีความรู้ความสามารถ เป็นไปตามมาตรฐานรายวิชาและจุดประสงค์ของรายวิชา โดยสรรหากระบวนการเรียนการสอนให้หลากหลาย เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนรู้และมีความรู้ที่ดี ทักษะเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม และมีจริยธรรมที่พึงประสงค์ ทั้งนี้ ข้าพเจ้าใช้ความรัก ความเมตตาในการสอน ยึดหลักความเท่าเทียมและความเสมอภาคของผู้เรียนทุกคน และได้รับมอบหมายหน้าที่พิเศษตามระเบียบสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน การเตรียมความพร้อมและการพัฒนาอย่างเข้มของครูผู้ช่วย แบ่งเป็น 2 องค์ประกอบ คือ ด้านการปฏิบัติตนและด้านการปฏิบัติงาน องค์ประกอบด้านการปฏิบัติตน เรื่องที่ 1 วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กริยา ท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียนและคณะครูผู้บริหาร เช่น การพูดจาไพเราะ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ การยิ้ม การไหว้ ทักทายผู้บริหารและคณะครู นักเรียน และผู้ปกครองที่มาติดต่อราชการ ข้าพเจ้าปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผน หลักเกณฑ์และวิธีการปฏิบัติราชการทั้งในและนอกเวลาราชการ ในด้านของการครองตน เช่น การแต่งกาย การดูแลเอาใจใส่นักเรียน การครองงาน เช่น การรับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมาย และปฏิบัติตามกฎหมาย และกระทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคม โดยใช้เหตุผลและวิจารณญาณในการตัดสินใจ องค์ประกอบด้านการปฏิบัติตน เรื่อง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา โดยยึดหลักธรรมพรหมวิหารสี่ คือ มีเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขาต่อศิษย์ หมั่นกระทำความดีทั้งกาย วาจา และใจ เห็นอกเห็นใจคนรอบข้าง ข้าพเจ้าให้ความร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชนในการทำกิจกรรมต่างๆ ที่จัดขึ้น มีความเต็มใจในการให้บริการแก่ผู้ปกครองและนักเรียนที่มาติดต่อราชการกับทางโรงเรียน ปฏิบัติต่อทุกคนด้วยความเสมอภาค องค์ประกอบด้านการปฏิบัติตน เรื่อง จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าร่วมกับคณะครูในโรงเรียน วางแผนเพื่อพัฒนาวิชาชีพครู โดยการเข้าร่วมการอบรม เข้าร่วมการประชุมที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา เพื่อนำมาพัฒนาและจัดการเรียนการสอนให้ดียิ่งขึ้น พัฒนาบุคลิกภาพของตนเองอยู่เสมอ โดยยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น พร้อมทั้งปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพ เพื่อให้เหมาะสมกับการเป็นข้าราชการครู แต่งกายให้สุภาพ เรียบร้อย เหมาะสม และถูกกับกาลเทศะ ข้าพเจ้ามุ่งหวังความเจริญก้าวหน้าโดยกำหนดเป้าหมายในการปฏิบัติงานและการศึกษาต่อ โดยมีการติดตามข่าวความเคลื่อนไหวทางการศึกษา ในเรื่องของความก้าวหน้าในวิชาชีพอยู่เสมอ เพื่อนำมาวางแผนปรับตัวเพื่อก้าวหน้าในวิชาชีพ ข้าพเจ้า รัก และศรัทธาในวิชาชีพครู เห็นคุณค่าและความสำคัญของการเป็นครูที่ดีอยู่เสมอ องค์ประกอบด้านการปฏิบัติตน เรื่อง การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต เช่น การเก็บออม การใช้จ่ายอย่างประหยัด การใช้จ่ายเมื่อยามจำเป็น นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอน เช่น การใช้กระดาษให้คุ้มค่า และนำวัสดุอุปกรณ์ที่มีอยู่แล้วมาประยุกต์ใช้ในการสอน ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ ใช้ชีวิตบนทางสายกลาง ดำเนินชีวิตเป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียน และใฝ่พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบด้านการปฏิบัติตน เรื่อง จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถ เต็มเวลา ทั้งในเวลาราชการและนอกเวลาราชการ เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างเสมอ มีการวางแผนงานก่อนล่วงหน้า จัดทำแผนการสอนและสื่อการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ไม่ละทิ้งการสอน ตระหนักในหน้าที่ของตนเองทั้งงานสอนและงานครู ที่ต้องรับผิดชอบงานในด้านต่างๆ เช่น งานธุรการ งานบริหาร งานบริการ และงานอื่นๆ ที่ทำให้องค์กรก้าวหน้า งานนักศึกษา คือ ให้เวลาในการอบรม สั่งสอน เมื่อศิษย์ต้องการคำแนะนำหรือการช่วยเหลือ ข้าพเจ้าเสียสละเวลาของตน มีความมุ่งมานะในการคอยช่วยเหลือ และให้การปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาของผู้เรียนในด้านต่างๆ และเป็นกำลังใจให้กับผู้เรียนอย่างเสมอ องค์ประกอบด้านการปฏิบัติตน เรื่อง จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติงานด้วยความรัก ศรัทธา และซื่อสัตย์สุจริต มีความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร พัฒนาตนเองและพัฒนางานเพื่อความก้าวหน้าทางวิชาชีพ พยายามศึกษาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เช่น หนังสือ โทรทัศน์ อินเทอร์เน็ต เป็นต้น เพื่อนำความรู้มาผลิตสื่อการสอน และนำมาพัฒนาวิชาชีพในลำดับต่อไป ประพฤติตนให้เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม และมีจิตสาธารณะ มีความรับผิดชอบต่อสังคม ให้คำปรึกษาแนะนำต่อผู้ร่วมวิชาชีพ ยอมรับความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน และนำมาปรับปรุงในส่วนที่ตนเองบกพร่อง ให้ทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม องค์ประกอบที่ 2 ด้านการประเมินผลการปฏิบัติงาน เรื่อง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าศึกษาวิเคราะห์มาตรฐานการจัดการเรียนรู้ และสาระการเรียนรู้ จนได้จุดประสงค์รายวิชา เพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้ครอบคลุมกับเนื้อหา และเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ข้าพเจ้าจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้อาศัยกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น การเรียนรู้จากประสบการณ์จริง การเรียนรู้แบบบูรณาการ และการลงมือปฏิบัติที่ลงมือทำจริง ข้าพเจ้าใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการสอน ทำให้ผู้เรียนสามารถเรียนได้กว้างขวาง และเมื่อจัดการเรียนรู้แล้ว ข้าพเจ้าได้วัดและประเมินผลตามสภาพจริง ทำให้ค้นพบปัญหา และนำไปสู่การพัฒนา องค์ประกอบที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน เรื่อง การบริหารจัดการชั้นเรียน บรรยากาศในชั้นเรียนเป็นส่วนหนึ่งที่ส่งเสริมให้นักเรียนเกิดความสนใจในบทเรียน และเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้ เช่น การจัดห้องเรียนให้สะอาด การจัดป้ายนิเทศต่างๆ เพื่อให้ความรู้แก่นักเรียน ข้าพเจ้าพยายามเรียนรู้และศึกษาผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อทราบถึงความต้องการ สภาพสังคม และเศรษฐกิจของครอบครัวของนักเรียน แล้วนำผลที่ได้มาจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงามให้แก่ผู้เรียนในด้านต่างๆ อาทิเช่น ด้านความซื่อสัตย์ ด้านความรับผิดชอบ ด้านความมีระเบียบวินัย และความมีมารยาท องค์ประกอบที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน เรื่อง การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ โดยการเข้าร่วมการอบรมดังนี้ 1. การอบรมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาการเรียนการสอนภาษาอังกฤษแบบโฟนิกส์ 2. การอบรมเชิงปฏิบัติการทักษะการสอนคณิตศาสตร์ ระดับประถมศึกษาปีที่ 1-6 3. การอบรมโครงการพัฒนาผู้บริหาร บุคลากรทางการศึกษา เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินการด้านการเงินและพัสดุ ประจำปีงบประมาณ 2565 4. การเข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการ และการเข้าร่วมกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ และแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ Best Practice เพื่อแก้ปัญหาพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ สู่การพัฒนาการอ่านขั้นสูงของนักเรียน ตามนโยบาย เด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ทุกคน และ 5. การอบรมโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมสำหรับครู สู่ครูมืออาชีพ ประจำปี 2565 ข้าพเจ้าได้นำความรู้จากการอบรม มาใช้ในการสอนในรายวิชาต่างๆ เพื่อพัฒนานักเรียนในลำดับต่อไป องค์ประกอบที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน เรื่อง การทำงานเป็นทีม การทำงานเป็นทีมเป็นความร่วมมือร่วมใจของบุคคล เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายร่วมกัน การใช้และสร้างเครือข่ายทางวิชาการ ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพ ทั้งภายในและภายนอกจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และร่วมกันพัฒนาสื่อการเรียนรู้ องค์ประกอบที่ 2 ด้านการพัฒนางาน เรื่อง งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายจากงานบริหารงบประมาณ เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี องค์ประกอบที่ 2 ด้านการพัฒนางาน เรื่อง การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น สื่อมัลติมีเดีย สื่อการสอน PowerPoint คอมพิวเตอร์จึงช่วยให้การเรียนการสอน เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจและเห็นภาพได้ชัดเจน และสามารถศึกษาได้อย่างรวดเร็ว ข้าพเจ้า นางสาวจิรภัทร พรมโสฬส ขอจบการนำเสนอการรายงานผลการปฏิบัติงานการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้มของครูผู้ช่วยครั้งที่ 1 เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมา ณ ที่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ